สวัสดีครับมาดูมาเก็ตในานาสิทธิ์ประจำวันประวัสที่17สิงหาคม2023กันโอเคสำหรับยูโรนะครับเนื่องจากว่าช็อตเทอร์มัลแอสอยู่ในแบริจเฟดนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่พอราคาปูแบ็กกลับขึ้น,น้ันบนที่พรีมาเก็ตวิซินโซนนะครับเราเจอเซลเลอร์กลับเข้ามาแอคทีฟซึ่งการที่เซลเลอร์กลับเข้ามาแอคทีฟ ที่ the most aggressive r e s i s t a n c เเนี่ยเป็นตัวบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าตลาด weakness เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสสูงที่ราคานั้นจะเบรกลงไปทำนิวโรได้นะครับโอเคกลับมาสู่วันนี้ก็อย่างที่บอกไวไลายวันแล้วนะครับว่าที่นี่คือ target หลักของเซลเลอร์หลังจากที่ตลาดนั้นเบรกลงมาใต้ Balance เซ r รีย11วันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังลงมาอยู่นั่นหมายความว่า ถ้าราคาลงมาใกล้ๆกับ initial support ซึ่งเป็นม e d i u m term e low เนี่ยถึงแม้จะเป็นช็อตไซส์ก็จำเป็นต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับเพราะมีโอกาสสูงที่เซล e l l e r จะ take profit ไม่ใช่แค่นั้นเราอาจจะมี stronger buyer กับเข้ามา active ที่นี่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้อง monitor ตอนเวล l ท i มให้ดีนี่คือยูโรนะครับ สำหรับพาวดอลล่านะครับไม่ไปไหนเลยราคานั้นเวี่ยงอยู่ระหว่าง value area low กับ value area high เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้เข้านะครับไม่ได้เข้าลองไซด์ที่บริเวณ value area low หรือไม่ได้ช็อตที่ value area high โอกาสในการเทรดแทบจะไม่มีแล้วถึงจะเทรดตรงกลางนี้ก็จะมีความเสี่ยงสูงมากนะครับมาสู่วันนี้ก็ยังเหมือนเดิม market context ไม่เปลี่ยน ตลาดยังเทรดอยู่ในบาลานซ์เซเรียแล้วก็ราคามาเทรดอยู่ตรงกลางบาลานซ์เซเรียเป๊ะเพราะฉะนั้นพื้นที่แถวนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงทางที่ดีที่สุดคือรอคูเทสโลเคชันด้านบนเริ่มต้นตั้งแต่ i Initial r e s i d e n t Zone ขึ้นไปจนถึงบาลานซ์เ r เรียห้ด้านล่างเริ่มต้นตั้งแต่ Initial Support ลงไปจนถึง Balance s e เรียลนะครับนี่คือพาวดอานล่างทองคำนะครับจากที่ช็อตเทอมอยู่ในแบริ่เฟดเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ พอราคา pullback กลับขึ้นไปแค่ pre market resistance อย่างที่บอกแล้วนะครับถ้า seller active ที่ pre market resistance zone นั่นเป็นสัญญาณ weakness ตอน real time โอกาสสูงที่ราคานนั้นจะลงมาทำ new low ถ้าหากว่า short term เป็น bearish phase นะครับโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ลงมาถึงหรือใกล้กับ target หลักเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือที่ มีเดียมไทมเฟรมโลว์ยูนิเ l s u ลสปอร์ตสำหรับวันนี้นั่นก็หมายความว่าถึงแม้จะเป็นช็อตไซส์เองก็ตามก็จําเป็นต้องระมัดระวังอย่างสูงนะครับเพราะมีโอกาสสูงมากที่เราเห็นเรียคชันที่นี่นั่นก็คือเซลเลอร์ที่ช็อตมาจากด้านบนจะเทคโปรฟิตรวมถึงเราอาจจะเจอส t ตร n g เกอร์ e r กลับเข้ามา Active ที่นี่ก็ได้เพราะฉะนั้นสถานการณ์คล้ายๆกับยูโรนะครับนี่คือทองคํา ดาวโจนนะครับเมื่อวานนี้ตลาดสหรัฐมี FOMC m ม n u t ินิทตอนตีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก่อน FOMC minute ตลาดบาลานซ์ิ่งอยู่ในกรอกแบแคบๆหลัง FOMC m ม n u t ินิท s t move คือ b u y e r กลับเข้ามา Active ท,ที่ไหนที่บาลานซ์เซเวโลนะครับแต่พอขึ้นไปถึงข้างบนเจอเซลเลอร์กลับเข้ามา Active เอาราคาลงมาปิดที่บาลานซ์เซเวโลเปะ แต่ปรากฏว่าเอเชชั A ่นวันนี้นะครับเซลเลอร์เอาราคานั้นเบรกดาวลงมาใต้บาลานซ์เซรี่ย์ยวันนี้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นช็อตเทอมจะต้องเปลี่ยนจากบาลานซ์เฟดมาเป็นแบรดิเฟดแล้วนะครับโดยถ้าหากว่าตลาดนั้นแบรดิจริงเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นราคานั้นพูลแบกแล้วนะครับซึ่งถ้ามันไม่พูลแบกหรือติดอยู่แค่พรีมาเก็ตรทโซนนี้ ็จะมีโอกาสสูงมากที่ราคานั้นจะลงไปถึงมีเดียมทามเฟรมโลโดยอาจจะลงไปต่ำกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ช็อต t เทอมอยู่ในแบริดเฟรดเท่ากับว่าการเทรดลองไซส์สวนไบแอสจะมีความเสี่ยงสูงมากนะครับกรณีที่ราคานั้นผู้แบกกลับขึ้นน้นบนที่นี่ก็ยังจะเป็นกู้เทรดโลเคชั่นอยู่นะครับก็คือที่อินิเชียลรีเซนต์โซนตามใดที่ราคายังโฮอยู่ใต้อินิเชียลรีเซนต์โซน b a l านซ์เซ e a b เรียเบรกดาว t พทเจะยังเอฟเฟกอยู่เท่ากับเซลเลอร์ยังคอนโทรลมาเก็ตอยู่นะครับโอเคเพราะฉะนั้นทนั้งหมดนี้คือมาเก็ตอาราซีประจำวันนี้ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ